สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าเด้อ อันนี้ก็เป็นคลิปที่กลับจากปารีสเด้อจ้ะเด้อ บ่ทันได้มีเวลาเอาลง ก็เลยสิมาลงว่าบ้านเมียฝรั่งน่ะฮกส่ำใดพี่น้อง อันนี้ก็มาถึงแล้วก็แม่เอมม่าก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้อาบน้ำ แต่ว่าพี่อ๋อยคนสวยน่ะบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ บ่ทันได้อาบน้ำ ก็มาเบิ่งว่าซื้ออีหยังมาแหน่ ซื้ออีหยังมาฝากผู้ใดแหน่จ้ะพี่น้อง แม่เอมม่าก็เปิดกระเป๋า เห็นอยู่บ่หม่องเปิดกระเป๋าเมื่อกี้นี่ <laughs> เพราะว่าลืมเอากุญแจไปล็อก ก็เลยเอาหนังยางกับพลาสติกมัดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มีขนม มีพาสต้าซื้อมาจากอันเนี่ย พาสต้าเนี่ยสิให้พี่เอ็ด อันนี้นะ ซื้อมาจากอันปารีสเลยแหละนะ น้องออยว่ามันแซ่บแฮงนะ ก็เลยได้ให้เลือกรสชาติ เพิ่นก็เลยเอารสชาตินี้มาฝากอ้ายว่า ออยคิดว่าเอ็ดมักว่าซั่น บัดนี้เบิ่งกระเป๋าพี่น้อง แพ็คมาจากประเทศปารีสนะ แพ็คอย่างงามเลยเห็นบ่ อันนี้ก็หนูน้อยจ้ะ หนูน้อยแฮมสเตอร์ ชื่อว่ามุนหลี พอมาฮอดแม่เอมม่าก็เปิดให้เพิ่นย่างเลยจ้ะ เพราะว่าอยู่ในกรงตลอดเวลาเนาะ ช่วง 4 มื้อที่แม่เอมม่าไปเที่ยวเนี่ย เพราะว่าคุณสาเพิ่นบ่เปิดออกมาเลยเด้พี่น้อง ก็อีโตนมันหั้นน่ะไปแล้ว มาเบิ่งดูในเสื้อผ้านะ คือหมายถึงว่าแทบสิบ่มีเวลาแพ็คของเลยพี่น้อง ไปซื้อกับข้าวตอนเช้า แล้วก็ซื้อของฝากอยู่ร้านเอเชีย ร้านคนจีน มาฮอดก็ยัดๆๆๆใส่เลย เพราะว่ามันสิบ่ทันเวลา เพราะว่าเราต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมน่ะ 10 โมง ก็เลทไปอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ดีไม่ตกเครื่องจ้ะ อันนี้ก็ของฝาก อันของเอมม่าเพิ่นเลือกให้หมู่เพิ่น หมู่ผู้ชายสองคน ที่จริงก็หลายดอกหมู่น่ะ แต่ว่ามีสองคนนี่บอกว่าอยากลองอันขนมประเทศปารีส เพิ่นเลยซื้อมาฝากเขาสองคน แม่ก็เลยพาไปเลือก อันนี้ก็เป็นชุดที่บาง ก็มาให้เบิ่งว่าชุดที่ใส่แหน่บ่ใส่แหน่พี่น้อง เอาไปเพื่อแบบ เพื่อเฮาอยากใส่แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ซื้อของฝากให้เจ้าของเป็นกล่องแว่นตาจ้ะ เป็นอันนั้นของสัญลักษณ์ของหอไอเฟลประเทศอันฝรั่งเศสเนาะ กำลังสิบอกว่าประเทศปารีส ก็เลยใส่ตุ้มหูใส่หยังมานั่นล่ะ ขอจิบกาแฟจักหน่อยก่อนเด้อ พากไปก็ได้ เอาฮอดถุงมือ เอาฮอดหมวกไปพี่น้อง เพราะว่าเช็คอากาศละว่าอากาศของประเทศ <coughs> ฝรั่งเศสยังเย็นอยู่ บ่ใส่ 2 มื้อน่ะ อากาศดีดี 2-3 มื้อน่ะ มื้อสุดท้ายไปเที่ยวอัน ไปเที่ยวอิหยังก็ ไปเที่ยวอันดิสนีย์แลนด์ พัดอากาศเย็น บ่ไปใส่ให้ลูกพี่น้องเอ้ย เสียดายหมวกกับถุงมือเอาไป บ่ได้เอาไปใส่ให้ลูก เอาไปไว้ห้องพุ้นแหม เตรียมฮอดหมวกไปเห็นบ่ เบิ่งเด้อว่ามีหยังแหน่ การแพ็คของเมียฝรั่งน่ะยอดเยี่ยมบ่ <laughs> รู้เลยเนาะว่านิสัยเป็นยังไงแหม ดูการแพ็คของอะไร น้ำหอมก็เอาไปนะ ถ้ารู้ว่าน้องออยเอาน้ำหอมไปด้วยแม่ก็ไม่เอาไปหรอก กลัวมันแตก อันนี้ก็ขนม ก็มีขนมมีหยังกระจอกกระแจกพี่น้อง บ่ได้ซื้อของหลายเพราะหยัง เพราะกลัวน้ำหนักเกิน บ่เทื่อมาชั่งแล้วกระเป๋าน้องออย 18 กระเป๋าแม่ 17 บ่ว่า โอ้ย เสียดายซื้อน้ำหนักเพิ่มพี่น้อง ซื้อของมาน่ะแหม เพราะของมันก็ราคาสูสีกันเนาะกับนอร์เวย์น่ะแหม เขาใช้เงินอันยูโร แต่นอร์เวย์ใช้เงินโครน แต่ว่าของร้านเอเชียน่ะ ร้านเอเชียน่ะถืกกว่าอันนอร์เวย์หลายๆ พี่น้อง อันนี้เอมม่าว่าให้ซูบาสเตียนบ่ว่าเมื่อกี้นี่ ขนมป๊อกกี้เมื่อกี้ก็ซื้อมาฝากพี่เอสนำลูกชายคนใหญ่จ้ะ ถิ่มไปเมื่อกี้นี่ พู้น เอาฮอดมีดไปได้ ไปตัดบักม่วง ไปซื้อบักแอปเปิลกิน เพราะว่าคันไปต่างประเทศนะ แม่เอมม่ามักอยากอิหยังของเปรี้ยวๆ เหมือนเด็กน้อยแบบรุ่น 14 ปีอะไรอย่างเงี้ย ต้องพกพริกเกลือไปด้วย ขนาดเมื่อ 8 ปีที่แล้วว่าไปเที่ยวประเทศกรีซก็ยังเอาพริกเกลือไปนำเนาะ เอาฮอดครกพุ้นแหล้ว ครกไปตำบักแตงพุ้น พี่น้อง ไปซื้อบักแตงอยู่ประเทศกรีซเนาะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าขึ้นเครื่องเลยจ้ะ อยู่บ้านเขาก็มีสาขาของนูนมอนอยู่ปารีสเนาะ แม่เอมม่าก็การเอากระเป๋าแล้วก็อันนี้ ขนมอีหยังก็คือพี่น้อง ของดังของประเทศฝรั่งเศสนี่แหม ขนมเมื่อกี้แหม อันนี้น่ะเป็นแก้วที่เมื่อกี้นี่ซื้อมาฝากหมู่ แก้วช็อตแหมพี่น้อง <laughs> หมู่มักช็อตแหม ก็เลยซื้อมาฝาก นี่แหม ขนมกลมๆ นี่แหม สิคิดออกก็บ่ออก บ่ออกก็บ่เว้ามันดอก ของดีของดังของประเทศฝรั่งเศสก็เลยซื้อมาฝากเพื่อน แล้วก็ซื้อมากินด้วย พุ้นน่ะ เครื่องอะไหล่แม่เอมม่าไปที่เจ้าเบิ่งด้วยน่ะ เครื่องอะไหล่บ่แม่นหยังนะพี่น้อง สิไปเฮ็ดคลิปนำ เอาฮอดกะไลแขน ฮอดสร้อยคอ แนวผูกโผ แนวโบ เอาไปนำ ว่าสิไปเฮ็ดคลิป เวลานั่งรอหมู่ แบบว่าหมู่เขาอาจจะย่างถ่ายรูปอิหยัง มันเจ้าของก็สินั่งเฮ็ดคลิปไป เพราะว่าเพิ่งได้ไปครั้งแรกแม่นบ่ แล้วก็นั่นล่ะ ก็เลยอยากเฮ็ดคลิปนำ บ่มีเวลาเลยพี่น้อง เอาแต่เครื่อง บ่แม่นเครื่องสำอาง เครื่องอะไหล่ให้เจ้าของงามน่ะแหม ใส่แขนใส่คอน่ะ เอาไป นั่น คุณสาลาวบอกว่าลาวบ่สน คุณสาก็ได้ ลาวว่าแล้วแต่มึงสิถ่าย ลาวบ่สนใจ ลาวว่า อันนี้ก็แซนด์วิช แซนด์วิชแซ่บ แซนด์วิชนี่ อันเนี้ย กล่องนี่ของพี่เอสเนี่ย แซนด์วิชสองอัน ให้คุณสาอันหนึ่ง ให้พี่เอสอันหนึ่ง เห็นบ่ พุ้นน่ะ หมวกก็เอาไปเด้อพี่น้อง หมวกกับขากล้องนี่เอาไปบ่ได้ใส่เลย หมวกนี่ตั้งใจว่าสิไปใส่กับชุดกระโปรงแบบกระโปรงงามๆ แบบว่าหรูหราหมาเห่าน่ะแหมพี่น้อง กระโปรงก็ได้ บ่ได้ใส่ ขากล้องก็บ่ได้ใส่เนี่ย อันนี้ชุดไทย ตั้งใจจะเอาไปสองชุด ชุดไทยน่ะ แต่ไม่หนัก ตั้งใจไปให้เอมม่าใส่ถ่ายชุดกับหอไอเฟลนะพี่น้อง ชุดไทยกับหอไอเฟลนี่แหม ก็บ่มีเวลานี่เห็นบ่ หมวกกับแม่ก็เอาไปว่าสิใส่กระโปรงงาม ว่าสิพกไปตลอดทุกมื้อเลย เวลาไปย่างอยู่ปารีสน่ะ แต่ว่าบ่มีเวลาใส่พี่น้อง เนี่ย คนสวยเพิ่นขอกินกาแฟว่า เพิ่นขอกินช็อกโกแลตว่า ออยกินช็อกโกแลตตอนนี้ได้บ่ ได้นะ เพิ่นเลยสิเอาไปแล้วอันหนึ่งนะ นี่กระเป๋านี่ก็ซื้อมาจากเมืองไทยเด้พี่น้อง 199 บาท อันนี้ก็เป็นถาดเล็กๆ อยากได้ถาดใหญ่กว่านี้บ่มี สัญลักษณ์ของหอไอเฟลนะว่า ครั้งหนึ่งฉันเคยไปปารีสนะ อะไรอย่างเงี้ย ซื้อมาให้ตัวเอง อยากได้ถาดใหญ่กว่านี้อยู่แต่มันไม่มี พุ้นน่ะ กระเป๋านี่ก็มาจากเมืองไทย 199 บาท ก๊อปเกรด A พี่น้อง ถึงจะก๊อปก็ก๊อปเกรด A ไปฮอดเที่ยวฮอดปารีส อันนี้กองนี้กองเสื้อผ้าเห็นบ่พี่น้อง นี่ๆๆ กองดำๆ นั่น ตั้งแต่แม่เอมม่าไปมันเด้ 4-5 มื้อกลับมายังคือเก่า เพราะว่าเสื้อผ้ามันหลายก็เลยเก็บออกนะแหม คุณสาวลาวก็บ่ได้เก็บเด้ ลาวว่า ถามลาวเป็นหยังคือบ่เก็บให้ฉัน บ่เก็บแล้ว ฉันบ่แม่นของฉัน ลาวว่า <laughs> ก็แม่นความลาวเด้เนาะ แล้วก็กองนี้เห็นบ่นี่ กองนี้ก็ตั้งแต่มื้อสิไป สิจะเอาไปด้วยพวกกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้านี่ แต่ว่าของมันหลายก็เก็บออกพี่น้อง ก็เหลือคือเก่าสองกองนี่ กองข้าวก็ตากแอร์อุ่นอยู่นี่ก็บ่ทันได้เก็บ ลาวก็บ่เก็บให้ อันนี้ราวตากผ้านี่มีสองราวที่เสื้อผ้าแม่เอมม่า คือลืมแบบลองบ่ได้โทรมาบอกลาว ลองเบิ่งลาวสิเก็บ ลาวบ่เก็บให้อีหลีพี่น้อง ก็อยู่นี่แห้งอยู่นี่ ที่จริงมีสองราว แต่ถามว่าราวหนึ่งไปไส ราวหนึ่งหั้นเด้ เห็นบ่ พี่เอ็ดเอาไปตาก คันพี่เอ็ดบ่เอาไปตากเสื้อผ้า มันก็สิอยู่เต็มนี่สองราว เกะกะทางย่างลาวก็ย่างสิแม่นลาวสิบ่สนคุณสา แต่ว่าข้อดีเพิ่นก็มีเนี่ย เห็นบ่นี่ เห็นดอกไม้อยู่บ่นี่ เนี่ย ดอกไม้อยู่ ดอกทิวลิปนี่ ร่วงโรยอยู่นี่พี่น้อง ลาวก็อยู่หั่นแหละซื่อๆ อันนี้หั่นมัสวินแฮมสเตอร์นะพี่น้อง เห็นว่าน้ำเบิด ลาวก็บ่ได้เติมน้ำให้เด้ ก็อยู่นี่แหละ แม่มา มาก็เลยฟ้าวเปลี่ยนเติม ถามลาวว่าลาวเติมแล้วบ่ ลาวว่าลาวเติมแล้ว แต่ว่ามันเบิด จักมันแม่นบ่แม่น <laughs> เบิ่งเด้อ เบิ่งถุงนี้เด้อ นะ ขนม พุ้นน่ะ เครื่องอะไหล่เด้พี่น้อง สิไปประดับคอ ประดับใส่แหวนใส่หยังน่ะ แล้วก็แนวมัดผม เอาไปใส่ผมให้ลูกให้มันงามน่ะแหม พุ้นน่ะ ถ้าเจ้าเห็นบ่ เฮือนแหม เฮือนเมียฝรั่งแหม หัวขวัญกับคุณสาได้เอ้ย เธอเบิ่งแท้เนี่ย แม่เอมม่าแพนกล้องมานี่ ก็หัวได้ว่า อุ้ย คือหกแท้หือ ว่าซั่น แล้วก็หัวขวัญ <laughs> ใจดีคุณสาก็ได้พี่น้อง เฮือนหกก็บ่ว่า ก็มีทั้งใจดีจังได้แหละว่า บ่ว่าผัวฝรั่งผัวไทย บ่ว่าเมียไทยเมียฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งสัตว์เลี้ยงอันหนึ่งของแม่เอมม่าอีก มันเป็น เขาเรียกว่ามัสวิน แม่เอมม่าเรียกหนูพุกฝรั่ง เห็นบ่ นะ น้ำก็เบิดคือกันพี่น้อง เห็นบ่ เพราะว่าไปสี่มื้อบ่ได้โทรหากันเลย เห็นบ่ ลองบ่โทรหากัน ลองบ่โทรบอกลาว แล้วสิเป็นจั่งใดหั้นเด้ น้ำเบิด บัดนี้ถามว่าอาหารเด้ เธอเอาอาหารนะ ฉันให้หญ้าวางมื้อ เธอสิมาให้แต่หญ้าพี่น้อง แม่เอมม่ากลับมาก็เลยเข้าหาสัตว์เลี้ยงซะก่อน ให้แครอท ให้แอปเปิ้ล ให้หมาก ให้อิหยังแม่พี่น้อง อาหารนะแม่ บัดนี้มาเบิ่งตู้ปลา บัดนี้พี่น้อง ตู้ปลาเห็นบ่ เอ้ย ตู้ปลาก็ได้เห็นบ่ แต่ว่าอาหารนี่แม่เอมม่าก็บ่ได้ถามเลยว่าลาวให้อาหารบ่ ย้านสูนนะพี่น้องเนาะ นี่คิดว่าคันบ่ให้อาหารมันก็สิกินอาหารที่มันเป็นพวกพืชน้ำเห็นบ่ พวกหญ้าพวกหยังนี่แหม แต่ว่ามาแม่เอมม่าก็จัดการให้ไปซะก่อนนะจ๊ะ พามาเบิ่งโซนครัวเลยจ้ะพี่น้อง โซนครัวที่แบบว่าเมียบ่อยู่น่ะ นั่นแม่เอมม่ามาเข้าน่ะ เห็นบ่ ตั้งแต่มื้อไป คิดว่าจะตื่นเช้ามาจะนึ่งไปด้วยพี่น้อง แต่มันไม่มีเวลาจะนึ่งไปกินประเทศฝรั่งเศส ไม่มีเวลา ถ้าจะมาเบิ่งนี่ อันนี้หอมนี่ก็น้ำเบิดแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้บอกเพิ่น ก็อย่ามันดอก บ่ตายก็บ่เป็นหยัง หอมก็ยังอยู่ อันนี้ก็หม้อก๋วยเตี๋ยว หม้ออิหยังพี่น้องเห็นบ่ แม่เอมม่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไว้น่ะ ก็อยู่นี่ อันนี้ก็เป็นลาบไก่ หม้อลาบไก่เฮ็ดไปวันเกิดไอ้น้องเล็กกับพี่ใหญ่ แม่เอมม่าก็ว่าสิเข้าตู้ก็เลยบ่ได้เข้า เห็นบ่ แย่ ลาวบ่ได้สนใจว่าขึ้นราขึ้นหยัง ถ้าเจ้าเบิ่งอันนี้เด้อพี่น้อง ว่าทีนี้มันหยังเนี่ย เนี่ยข้าวเนี่ย นั่นเห็นบ่ อันนี้ก็ว่าสิมาอุ่นไปตอนเช้าพี่น้อง ก็บ่มีเวลาอุ่น ก็บ่โทรมาบอกลาวก็นี่แหละ อันนี้ทอดไก่ก็กินก่อนไปนะพี่น้อง กินก่อนไปก็ยังอยู่นี่แหละ ขึ้นราเบิดแล้ว ลูกชายก็บ่เบิ่ง ลูกชายก็ 21 ปีแล้วบ่ ลูกชาย อันนี้อีเลน่ากับเอมม่ากลับมาก็ปล่อยให้เล่นโทรศัพท์ซะก่อน เพราะเขาเดินทางนะพี่น้อง ปล่อยเขาไป น้ำบ่ทันได้อาบ ไปเปิดเบิ่งตู้เย็นนะพี่น้อง มีความเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่ โอ้ย คือเก่าตู้เย็นก็ได้พี่น้อง ก็จั่งซี้แหละ บ่ได้ว่าผัวเฮ็ดหกเด้อ อันนี้เด้อ แม่เอมม่าเด้อ เดี๋ยวตู้เย็นบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยดอก เอาใช่เหรอ อันไหนจะกินอันไหนนะให้เพื่อนน่ะเอาออกมามันจะลืม เนี่ยของใครของ
อันนี้เป็นของอีซักแล้วก็อันนี้เป็นของเซบาสเตียน
อันนี้อีซัก
Nei, เซบาสเตียน
เซบาสเตียน
แล้วก็อันนี้อีซัก
โอ้ยใช่ เอาไปให้พ่อไป
Vær så god.
Tusen takk.
อ่ะไม่กอดเหรอ ไปกอดก่อน
Spare til helga. Kan ikke begynne å spise da nå. På en mandag. En torsdag.
อันได้ขนมกินบ่ให้เบิดนั่น Vet ikke. Bara den till dig, ikke noe.
Ja. Det nå?
Farlig, ja. พอดีมาเบิ่งอันโซนครัวเด้อบัดนี้พี่น้อง ขยะก็เต็มเอียดเลยเหม็นพี่น้องคือขยะมันไม่ได้เต็มหรอกแต่ว่ามันหลายมื้อแต่แม่พวกเอ็มมาไปบางคนก็สิว่าเออมันบ่เต็มก็อย่ามันไม่กินกูก็ไปถิ่มมันบ่ไปถิ่มพี่น้องนะเห็นบ่ทั้งพ่อทั้งลูกแม่ก็ปล่อยตามนั้นเลยจ้ะพี่น้องอันนี้ก็ตำแจ่วแต่มื้อไปก็ว่างอยู่นี่พี่น้องก็อย่าดอกแล้วบ่เหม็นหูดังก็ละอย่าแล้วนั่นสองสาวก็เล่นโทรศัพท์อีเลียน่ะกลับมาจากปารีสแล้วก็มานอนนำเอ็มม่าต่ออีเลียน่ะก็ได้บ่ยอมกลับบ้านเลย ยังเล่นนำกันบ่สะใจอยู่
โอ้โหโบน่ารัก
เอาอันนี้ก็ให้เบิ่งอันนี้จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องแม่เอ็มม่าก็เอาลงไปแล้วล่ะแต่ว่าอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเจ้าของได้ไปเที่ยวต่างประเทศนำหมู่จ้ะพี่น้อง ก็เลยเอามาลงเบิ่งขี่ถ้วยกาแฟกับลูกพี่น้อง กับพี่ออยกับเอ็มม่าเอ็มม่ามาริสาพุ่นน่ะถ้วยกาแฟน่ะได้เจ้าเห็นบ่ลอยองค์ลงอ่างล่างอ่างล่างองค์ลงหั่นตั่วถูกใจแฮงหลาย
คักบ่ไม่เป็นตาย่านเลยเอ็มม่าน่ะ
เห็นบ่อันเว้าพื้นลูกสาวอีกคนเด้อพี่อ้อย เสื้อผ้าสั่งมาพี่น้องอาทิตย์หนึ่งมี7วันสั่งอยู่8วัน แต่ว่าไปเที่ยวไปใส่เสื้อที่เจ้าเห็นบ่เสื้อลูกสาวคนกลางนะแม่เหมือนจะไปเกี่ยวข้าวจักเป็นเสื้อฟุตบอลหรือเสื้ออีหยังพุ่นบ่เพิ่นบุนี่ว่าพื้นเขาหน่อยหนึ่งอะลูกว่าพื้นลูก อันนี้ก็บัดนี้ก็สิแถมรูปภาพจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง รูปภาพที่ว่า เอ้าอีเลน่ามันจะใส่มันรูปภาพของไอ้ที่ไปเที่ยวกันนะไปเจาะพี่น้องดิสนีย์แลนด์ก็คือมีโซน1โซน2นะจ้ะแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆคลิปนี้พอจะไม่ได้ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะที่เบิ่งจนจบสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าอ๋อลืมจ้ะที่จริงของฝากอาเอสอยากได้เสื้อตัวนี้จ้ะแต่แม่ไม่ได้มีเวลาไปซื้อให้ เขียวงามบ่จ้า